เก็บหญ้าให้บองแล้วก็เก็บให้ตัวเองเลยดู
ก็เก็บให้ตัวเองเลย
ดูสภาพสิ บอกว่าอย่าไป
บอกว่าอย่าไป
อืม นี่เก็บหญ้าให้บองเลย
เก็บหญ้าให้บองเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันนี้ปีใหม่จะไปไหนคะ
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะกันเลย
จะไปนา
จะไปนาจะไปกินข้าวนานะคะ
จะไปกินข้าวนาเหรอคะ เอาแล้วบองเพชรหนูอยู่ไหนเนี่ย
บองเพชรอยู่นี่ ของของปีใหม่อยู่
โอเค
ดูนี่
ไปเลยไปนากัน
โกโก้
bye bye ก่อน เจอกันที่นาค่ะ วันนี้ปีใหม่เอาน้องบองมานาเหรอลูก
แม่นา
อะไร ก็นี่ไงนาเรา ปีใหม่ แขนหนูไปโดนอะไรมา
ไปของปันนะ
ไหนมาแม่มาดูหน่อยเอาให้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 เพื่อนเพื่อนดูหน่อยว่าแขนหนูเป็นอะไรนะ
ปัน
ปั่นจักรยานล้มหนูเจ็บไหมลูก เจ็บมากเลย หนูไปหาหมอหรือยังเนี่ย หรอหมอว่ายังไง หมอว่าให้กินยา เลี้ยวไหมเลี้ยวก่อน นี่นี่เลี้ยวทางนี้ เลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายดูวันนี้ปีใหม่มานา อากาศดีมากเลย อ่า อ่าอากาศดีมาก อ่ะคุยกับบองเดี๋ยวแม่เปิดน้องบองให้ โอ้ย ดูหญ้าปากบองหมดแล้วเนี่ย หญ้าปากบอง นั่น คุยกับบองสิ
บอง
บองเจ็บไหม อะไร
ไม่เอา
เอาอะไร นั่นเห็นไหมดูสภาพบองสิเนี่ย หญ้าปักหมดแล้ว เก็บหญ้าให้บองแล้วก็เก็บให้ตัวเองเลยดู ดูสภาพสิ บอกว่าอย่าไป อืม นี่เก็บหญ้าให้บองเลย แล้วดูขาตัวเองสิเนี่ยดูขาตัวเองสิ เก็บให้บองเลยนี่
เก็บให้บองเลยนี่
บองคันไหม
คันไหมค่ะ
ดูย่าเจ้าชู้ปักบอง
แม่เก็บบ้านให้บองเลย แม่เก็บบ้านให้บองเลย
อะไรนะ เก็บยาให้บองเลย บอง คันไหมเนี่ย ทำไม ปีใหม่ต้องเอาบองไปทำอย่างนี้ด้วยเนี่ย บองคันหมดแล้วเนี่ย พี่คิงทำอะไรเนี่ย
มาม่า
มาม่าเหรอ มาม่าที่ไม่ใช้ไฟน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีซอสแต่ว่ายังไม่ใส่ซอสเพราะว่ากลัวเด็กๆไม่ชอบ
Okay. Yeah.
ปีใหม่ ปีใหม่
หนูขอกินด้วย
ปีใหม่กินข้าวอร่อยไหม
อ่ะร้องช้างให้ฟังหน่อย
ช่างช่างช่าง
คือเดี๋ยวบคะ
มันเป็นมันเป็นแบบ
ปีใหม่ขี้ดื้อ
ปีใหม่ขี้ดื้อได้นะโอเคโอเคปีใหม่เดี๋ยวพี่ใหม่เป่าก่อนนะ
อ่ะสุกย่างไหนไหนดูสิ
ไม่เอาเห็ด
ปีใหม่ อร่อยไหม อร่อยอ่ะ ตักให้พี่เฟสด้วย วันนี้เด็กน้อยมาปิกนิกที่ทุ่งนาค่ะ พูนเขางามบอทุ่งนาปีใหม่ได้อนี่เด้อ
Okay.
นี่ปีใหม่กำลังกินข้าวกับน้องบอง กับพี่เฟสหัวถึก
Huh?
พี่พี่ขิงตักให้น้องหน่อย อร่อยเหรอ มันอร่อยเหรอลูก
ต้องไม่มี
เออซ่อมไม่มี
เพราะว่ามันตักแล้วทีนี้มันคำใหญ่เกิน
เออ ก็มันอยู่นานไงมาแม่ตักให้มา
แม่จำดี
ใครจะไปดูพ่อก็มาดูเด้อ
อ้าว นี่คือแต่งตัวให้น้องบองเหรอ
แล้วแม่สิบอกว่า
น้องบอง น้องบองไปบวชชีกันเหรอเนี่ย
เอาถุงใหญ่
น้องบองบวชชีเหรอลูก
นี่อันนี้ผ้าคลุม
เออ
เผื่อน้องอะจะไปแบบ อาบน้ำ
Huh?
อาบน้ำอาบน้ำเราก็ต้องใส่ชุด
เออ
บ้านเนี่ยเอาของกองอยู่ข้างกองอยู่
อันนี้น้องกำลังจะไปบวชชีที่เมืองหนาวมีผ้าพันคอด้วย
ก็ไปเหมือนกันนะคะ
อ๋อไปด้วยกันเหรอ หน้าตาจริงจังมากเลยปีใหม่ อ่ะ ตอนนี้แต่งตัวให้น้องบองเสร็จแล้ว
Wow.
จะพาน้องบองไปบวชชีแล้วเนาะ เอา bye bye ก่อน สวัสดีก่อน
บ๊ายบายค่ะ
ปีใหม่ bye bye ก่อน ปีใหม่ ปีใหม่ bye bye ก่อน สวัสดีด้วย ทำสวยๆสิ
เจ้าสวัสดี
จะพาน้องบองไปบวชชีแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ค่อยดูกันนะคะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บาย บาย